วันนี้ติดบ้านพาทุกคนมาดูโครงการ Haus Clover แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมจากบริษัท Prince Plus Property สำหรับที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณจุดตัดของชัยพฤกษ์แล้วก็ราชพฤกษ์แบบพอดีค่ะทุกคนทำให้ตรงนี้นะคะสามารถเดินทางได้หลากหลายเส้นทางมากๆ โดยเฉพาะนะคะถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยเดินทางมาจากเส้นราชพฤกษ์สามารถเลี้ยวเข้าโครงการได้เลยค่ะ จากซอยบางพลับสามเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ จากถนนใหญ่ค่ะ หรือว่าจะเดินทางไปที่เส้นถนนหลักต่างๆ อย่างเช่น เส้นพระรามห้า เส้นกาญจนาภิเษกหรือว่าจะเดินทางนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็เดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ส่วนเรื่องของกินนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน เพราะว่ารอบๆเนี่ยนะคะ มีทั้งร้านอาหาร มีตลาดอเวนิว รวมถึงนะคะยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติอีกต่างหากค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปเดินเล่นใกล้ๆก็มีห้างเซ็นทรัลเวสเกตด้วยล่ะค่ะ สำหรับส่วนกลางและความปลอดภัยนะคะ ที่นี่เมื่อเราเลี้ยวรถเข้ามาในโครงการกันแล้วค่ะทุกคน เราก็จะเจอนะคะจากจุดรักษาความปลอดภัยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะมีรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ แบบออนไลน์ที่ลูกบ้านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูกันเองได้เลยนะคะ รวมไปถึงค่ะยังมีกับคีย์การ์ดเข้าออกนะคะ ปลอดภัยทุกที่แน่นอนค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาให้ส่วนกลางมาเป็นแบบ สอง ชั้นค่ะ แล้วก็ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือแบบในร่มค่ะฟิตเนส steam รวมไปถึงกับจุดสวนหย่อมด้วยนะคะ ที่พื้นที่สีเขียวของโครงการเนี่ยเขาก็ให้มาขนาดกำลังดีค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะของส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยการใช้ไม้ระแนงโทนสีแบบอบอุ่นค่ะ ที่ตรงนี้นะคะนอกจากว่าจะเป็นทั้งจุดตกแต่งจุดบังสายตาได้แล้วค่ะ ยังสามารถทำให้พื้นที่ของส่วนกลางเนี่ยมีลมพัดตลอดทั้งวันเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นบ้านโครงการทาวน์โฮมแบบพรีเมียมค่ะ ที่ทำให้บ้านทุกหลังนะคะ มีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวหลังมุม แถมชั้นบนสุดนะคะเขาบอกว่าเหมือนกับมีคอนโดของตัวเองอยู่ที่ชั้นบนอีกต่างหากแต่ว่าแหมจะอะไรจะขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูของจริงกันที่ Haus Clover แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ค่ะ สำหรับบ้านที่ Haus Clover แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์เนี่ยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาดีไซน์ให้เป็นบ้านทาวน์โฮมรูปแบบ สาม ชั้นครึ่งค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เพราะว่าด้านหน้าของบ้านเนี่ยนะคะ เขาให้ความกว้างขนาด หกจุดห้า เมตร กว้างๆเต็มๆ จอดรถได้ สอง คันแบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับที่นี่นะคะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบ้านแฝดทั่วไปใช่ไหมคะทุกคน ผนังบ้านเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปยันชั้นสามเนี่ยเขาก็จะติดกันหมดเลย แต่ว่าที่นี่ค่ะผนังชั้นบนสุดคือชั้นสามเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ให้ผนังเนี่ยมีความแยกออกจากกันทำให้ความรู้สึกนะคะเหมือนกับอยู่บ้านแบบส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของผนังฝั่งที่เปิดออกด้านข้างนะคะเขาก็จะดีไซน์ให้เหมือนว่าทุกๆหลังเนี่ยคือหลังมุมทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโหเราเป็นเจ้าของบ้านจริงๆ เหมือนบ้านเดี่ยวที่แบบอยู่ตรงหลังมุมทุกๆหลังนะคะ รวมไปถึงกับพื้นที่ใช้สอยด้านในเขาให้มาถึง สองร้อย ตารางเมตรค่ะทำให้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะคะพอๆกับบ้านเดี่ยวเลย แต่ว่าจะกว้างขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันค่ะ เมื่อเข้ามาสู่ในบ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ สิ่งแรกที่เราเข้ามาแล้วเรารู้สึกประทับใจมากๆนะคะทุกคน คือโครงการเนี่ยให้ประตูหน้าบ้านเป็นไม้แท้ทั้งแผ่นเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมีความพรีเมียมแต่เข้าบ้านมาเลยนะคะ และในจุดแรกที่เราจะเจอนะคะนั่นก็คือจะเป็นจุด foyer นะคะ ที่โครงการเขาทำ step แบบนี้เอาไว้แล้วให้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะทุกคนนะ เราอยากจะตกแต่งเป็นจุดวางรองเท้านั่งพักก่อนที่จะออกจากบ้านแบบที่โครงการทำเอาไว้ก็ได้ หรือจะวางเป็นตู้วางรองเท้าแขวนกระเป๋า หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ อยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาสู่ด้านในของตัวบ้านนะคะ จุดถัดไปก็จะเป็นจุด living area ค่ะ ซึ่งจุดนี้โครงการให้มาแบบ มันกว้างมากๆค่ะทุกคน คือตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้ความโล่งความกว้างแล้วก็รู้สึกว่าโปร่งสบายมากๆ เพราะว่าพื้นที่นะคะเขาจะมีความสูง สองจุดเจ็ด เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ไอเดียใส่ความสนุกต่างๆ ในพื้นที่ living area ได้ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นโซฟาเนี่ยอยากจะใส่เป็นตัว L เนี่ยก็ยังสามารถใส่ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะพื้นที่ด้านหน้าบ้านค่ะ โครงการใส่กระจกแบบบานใหญ่แบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราสามารถรับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มที่ทำให้บ้านเนี่ยสว่างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูจุดด้านหลังของ living area กันค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ โครงการเขาก็ดีไซน์เอาไว้ให้เป็นพื้นที่ส่วนครัวค่ะทุกคน ซึ่งโซนนี้นะคะเรียกว่ามันค่อนข้างจะกว้างเลยนะ คือเขาตกแต่งเอาให้ดูว่าอยากจะใส่เป็นครัวตัว L แบบนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะบิวนะคะ เป็นโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ ส่วนสำหรับใครนะคะอยากจะวางครัวในลักษณะนี้เนี่ยทำได้เลยเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าโครงการเขาต่อพวกท่อระบายน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็จุดส่วนสำหรับในการทำอาหารต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อย ซึ่งในส่วนนี้นะคะมันก็จะมีความเชื่อมต่อกันกับ living area ด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยทำอาหารไปพูดคุยกับคนที่นั่งดูทีวีไปแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในโซนนี้นะคะเขาก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่เชื่อมต่อกันอย่างห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างค่ะสำหรับในห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างนี่นะคะ โครงการเขาก็จะกั้นเอาไว้ให้ดูแบบนี้ค่ะทุกคน คือสามารถทำเป็นแบบเหมือนห้องนั่งเล่นชั้นล่างนะคะ ที่เราไว้นั่งดูทีวีนั่งเล่นอะไรกันด้านในนี้ก็ได้ หรือว่าใครนะคะอยากจะปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างห้องนี้เนี่ยโครงการเขาบอกว่าสามารถใส่เตียงที่มีไซส์ขนาด ห้า ฟุต ก็ยังมีพื้นที่เหลือเดินแบบสบายๆในห้องค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะอยากจะบิ้วทำเป็นแบบพื้นที่ต่อเติมออกไป ให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้นแบบที่โครงการทำก็สามารถทำได้ค่ะ สวยดี สำหรับพื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของชั้นหนึ่งเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสำหรับพื้นที่ด้านหลังของโครงการ Haus Clover นะคะ ให้มาขนาดใหญ่มากแล้วแต่ขนาดพื้นที่ที่เราเลือกที่ดินกันไว้เนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะก็จะให้มากว้างขนาด สาม เมตรค่ะ คือเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สองถึงสาม เมตรเนาะ ตรงนี้จะเป็น สาม เมตร ซึ่งเราสามารถทำเป็นจุดนั่งเล่นนะคะ แบบที่โครงการทำเอาไว้ก็ได้ อ่า ตรงนี้ก็จะเปิดโล่งไว้อยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะต่อเติมหลังคาสวยๆแบบที่โครงการทำไว้เนี่ยทำได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าตรงกำแพงเนี่ยโครงการเขาลงเสาเข็มเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือต่อเติมได้เต็มที่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้อยากจะทำเป็นแม้กระทั่งแบบสระว่ายน้ำส่วนตัวก็ยังสามารถทำได้นะ เห็นมีหลายๆบ้านทำไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันค่ะทุกคน สำหรับตำแหน่งของบันไดบ้านที่ Haus Clover เนี่ยนะคะ เขาก็จะวางตำแหน่งไว้ที่ด้านหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะทำให้ชั้นหนึ่งมีความโล่งมากยิ่งขึ้น แต่ว่าหลายๆคนนะคะจะมีความกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดบันไดอยู่หน้าบ้านแล้วมันจะมืดไปหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เห็นไหมคะ มีไฟตามทางมาตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งตรงไฟราวบันไดเนี่ยนะคะ Haus Clover เขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับพื้นที่ชั้นสองเนี่ยนะคะที่ Haus Clover เนี่ยเขาก็จะวางตำแหน่งห้องนอนไว้สองห้องค่ะ เป็นห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสาม ซึ่งทั้งสองห้องนอนนี้ก็จะมีไซส์ขนาดที่เท่ากันเลย สำหรับความพิเศษของโครงการ Haus Clover เนี่ยนะคะ คือห้องน้ำที่นี่เนี่ยเขาตกแต่งแบบสวยงามเอาไว้ให้แล้วค่ะทุกคน อย่างเช่นตรงชั้นวางอ่างล้างหน้าเนี่ยนะคะ โครงการเขาใส่เอามาไว้ให้เป็นหินแท้ ซึ่งได้แบบนี้ทุกชั้นเลยนะคะ สุขภัณฑ์ด้านในค่ะให้เป็นของโมเกนค่ะ รวมไปถึงนะคะกับเรื่องของกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่โครงการเขาก็จะให้เป็นแบบกระเบื้องสีขาวๆธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่ที่ Haus Clover เขาไม่ธรรมดาค่ะ เขาให้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน ลายหินธรรมชาติ รวมไปถึงนะคะกับห้องน้ำตั้งแต่ชั้นล่างเลยนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามทุกชั้นมีฝักบัวมาให้หมดเลยนะคะ เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะคะ บอกเลยว่าจุดนี้คือไฮไลท์ของบ้านที่แท้จริงค่ะทุกคน ดูดู โอ้โห คือชั้นบนเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบ เหมือนมีห้องคอนโดอีกห้องหนึ่งอยู่บนบ้านเลยค่ะ เพราะว่าตรงจุดนี้นะคะ ชั้นสามแล้วก็อีกชั้นลอยด้านบนที่โครงการเขาทำเอาไว้เนี่ย ตรงนี้นะคะเขาใส่คอนเซ็ปต์ให้เป็นแบบ penthouse attic ค่ะ คือให้ความรู้สึกนะคะ เหมือนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเพนท์เฮาส์ส่วนตัวของเราอีกห้องหนึ่งแล้วก็ เป็นเหมือนห้อง duplex ด้วยคือมีสองชั้นเลยค่ะ ซึ่งตรงชั้นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความส่วนตัวค่ะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยได้กันไปแบบเต็มๆเลย อย่างชั้นล่างเนี่ยค่ะ โครงการเขาก็จะเปิดโล่งเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่จินตนาการใส่พื้นที่ได้แบบเต็มที่มากๆ อยากจะทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ อยากจะใส่ตู้ walk-in closet ตรงนั้น ตรงนี้อยากจะใส่เป็นที่นอนแบบใหญ่ๆ king size อะไรกว่านี้ก็คือสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ มีระเบียงให้ทั้งหมด สาม จุดค่ะ คือหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ตรงชั้นลอยนะคะทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งระเบียงของที่นี่นะคะ เขาก็ดีไซน์มาน่ารักดีค่ะทุกคน คือแบบว่ามีที่นั่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถนั่งกันแบบเพลินๆได้เลย สำหรับในชั้นนี้นะคะ ก็ยังมีกับอีกหนึ่งจุดเพิ่มแสงสว่างค่ะทุกคน นั่นก็คือจุดฝั่งที่ชนกับบ้านข้างๆค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะ ว่าชั้นนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผนังเนี่ยไม่ติดกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถทำเป็นส่วนแนวตั้งนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็ได้ หรือว่าอยากจะปล่อยให้เป็นโล่งๆนะคะ แล้วก็เปิดกระจกเพื่อรับลมช่วยระบายอากาศในห้องก็คือสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเติมจินตนาการได้ค่อนข้างเยอะนะคะ โครงการเขาปล่อยมาแบบโล่งๆเลย ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆเนาะ พวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟเนี่ยก็จะให้มาเป็นของ Arc ดี เอ็น เอ ค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่เข้ากับบ้านมาแล้วเรียบร้อยนะคะ และก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของชั้นสามแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นบันไดค่ะที่จะขึ้นไปที่ชั้นลอยนะคะ โดยโครงการดีไซน์ออกมาให้เป็นบันไดวนสี่เหลี่ยม ซึ่งนี่ถือว่าเป็น signature นะคะของ Peace Plus Property เลยค่ะ ทุกโครงการเขาจะมีแบบนี้หมดนะคะ แล้วก็ตกแต่งเอาไว้ค่ะ มีพวกเหล็กซี่อะไรต่างๆนี่คือตกแต่งเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อย เหมือนกับได้ของตกแต่งเพิ่มขึ้นนะคะ ในบ้านอีกหนึ่งจุดเลยค่ะ แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเป็นไงคะ นี่ค่ะ ชั้นลอยของที่นี่เขาทำน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ความสูงก็ให้มากำลังดีเลยนะคะ ให้มาอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร เพราะฉะนั้นนะคะเราอยากจะบิ้วเป็นห้องทำงานแบบที่โครงการตกแต่งเอาไว้ อยากจะกั้นเป็นห้องสตูดิโออีกหนึ่งห้อง เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง หรือแม้กระทั่งนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะทำตรงนี้เนี่ยเป็นห้องแต่งตัวนะคะ สวยๆแบบใน Pinterest ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่างชั้นลอยตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีกระจกรับแสงธรรมชาติบานใหญ่ให้ แล้วก็มีระเบียงนะคะ สามารถเดินออกไปข้างนอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้ได้จริงนะคะ ออกไปได้จริงๆค่ะ ก็รับแสงธรรมชาติได้แบบเต็มที่เลยนะคะ สำหรับโครงการ Haus Clover แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจของ Peace Plus Property ค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งนะคะ ตอบโจทย์ไปด้วยฟังก์ชันต่างๆ รวมไปถึงกับพื้นที่บ้านที่จัดสัดส่วนออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะ คือสามารถอยู่กันเป็นแบบครอบครัวกันได้แบบสบายๆ แล้วพื้นที่ชั้นสามนะคะ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆ เหมือนกับมีคอนโดอีกห้องหนึ่งอยู่ในบ้านของเราเลยค่ะรวมไปถึงนะคะกับส่วนกลางต่างๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานความปลอดภัยต่างๆนะคะ แล้วก็ราคาค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มต้นอยู่กันเพียงแค่ สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น แล้วก็ทางโครงการเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นดีๆ รออีกเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์สำหรับการติดต่อโครงการเอาไว้ให้ในแคปชั่น ก็สามารถลองทักเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพจติดบ้านกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าคราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันค่ะส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ